นี่ไอคนไหนนี่ไม่เชื่อ ว่ามี Cerberus shotgun น่ะ ไอปืนนี่มันอยู่หน้าเกมไอที่พลังร้อยอ่ะ ดูครับ นี่ครับของแท้ครับไอไหนอยากได้ครับ นี่ครับไปดูครับ Cerberus shotgun ครับ ของแท้ไม่มีเสีย ผมได้ใช้สิบแปดชั่วโมงครับ จี เอ็ม มันฝากมา ใครที่ได้ก็ ก็โชคดีนะ ผมว่านะ ไอเซอร์เบรัสเนี่ยนะ พวกผมก็ยังไม่ได้ใช้หรอก ผมก็ยังไม่ได้ใช้หรอก ผมแค่ เพราะว่าเวลาเล่นแล้วมันอันนี้ไง มันไม่ดีอะ ใช่ไหม แบบว่ามันยังไงล่ะ มันชอบไม่ออกจากเกมมันกระตุกอะ เข้าใจไหม เออ อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย Cerberus shotgun แล้วก็ไอ้ปืนเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เออ แค่นี้นะครับ แค่บอก พวกไอ้ปลาพวกไอ้หนุ่มอะ ไม่เชื่อว่ามีปืนเนี่ย ขอเชื่อนะ ภายในวันนี้ครับ ขนาดผมด้วยครับ อันนี้ ผมก็มีเพื่อนเป็นไอ้ปลามา โหดกว่าไอ้ปลาอีกเลย เซอร์บลัสนะ เซอร์บลัส ครับ